ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์หวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม
เอฟซี ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเดี๋ยวไม่ถูกรางวัลนะคะ
มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
นะคะเดี๋ยวไม่ถูกรางวัลนะใครไม่กดไลค์ไม่ถูกรางวัลนะ
คือแด นสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้ห้องห้องใส ลูกและไผยามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ตบมือค่ะ เอฟ ซี ตบมือค่ะตบมือหน่อยค่ะขออนุญาตลงคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ โอ้สุดยอดมากสุดยอดมาก เอฟ ซี ทุกคน ตบมือให้หน่อยค่ะตบมือให้หน่อย ใครว่าน้องรำสวยน้องรำดีตบมือค่ะขอหัวใจรัวๆค่ะ โอ้ขนลุกขนลุกขนลุก
ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูและเพชรสมรทีวีจ้า
เพราะมากเลยสวย